สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้กลับมาเจอเจอกันกับช่องของ DJ Thortrakoon กันอีกแล้วนะครับวันนี้จะมีนะครับมาตอบคำถามเกี่ยวกับหนึ่งคำถามที่ว่าขี้ตาของเราเกิดจากอะไรกันแน่นะหลายคนตื่นนอนขึ้นมาครับก็พบว่าตัวเองนั้นมีขี้ตาหรือว่านะครับเวลาที่เราไปเจอเจอกับฝุ่นละอองอะไรมากๆแล้วเนี่ยเราก็จะเกิดมีขี้ตาขึ้นมาได้แต่ว่าวันนี้เราไปเจาะลึกกันดีกว่าครับว่าขี้ตานั้นเกิดจากอะไรยังไงกันแน่นะครับสาเหตุของขี้ตานะครับที่เกิดขึ้นก็คือว่าเกิดการสะสมของเมือกในตาเซลล์ผิวหนังน้ำมันและก็ฝุ่นผงต่างๆนะครับผมที่อยู่ในตาของเราเนี่ยมักจะรวบรวมกันนะครับผมแล้วก็มาอยู่ที่หัวตานะครับในขณะที่เรานอนหลับกันนั่นเองซึ่งอาจจะเป็นได้ทั้งขี้ตาแบบแฉะเหนียวแบบแห้งกรังนะครับขึ้นอยู่กับว่าของเหลวในขี้ตาเนี่ยได้ระเหยไปมากเท่าไหร่แล้วนั่นเองถ้าเกิดว่ายังแฉะๆอยู่ก็แสดงว่านะครับยังมีน้ำหล่อลื่นในดวงตาของเราเยอะนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่านะครับขี้ตาของเราแห้งแล้วเนี่ยก็แสดงว่าในขี้ตานั้นได้มีการระเหยนะครับของน้ำออกไปเยอะมากแล้วนั่นเองครับจริงๆแล้วขี้ตาของเราก็มีประโยชน์ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันจะทำหน้าที่ช่วยปกป้องกำจัดของเสียและก็เศษต่างๆที่อาจเป็นอันตรายจากฟิล์มน้ำตาและก็ส่วนหน้าของตาของท่านนะครับและในตาของเรานะครับจะมีการผลิตเมือกอยู่ตลอดทั้งวันเพราะฉะนั้นนะครับผมเมื่อเรากระพริบตาบ่อยๆหรือว่าเรานอนหลับแล้วเนี่ยนะครับการกลิ้งกรอกของดวงตาก็จะทำให้ขี้ตาไหลไปรวมกันแล้วก็กองกันอยู่ที่หัวตาของเรานั่นเองครับหลายคนนอกจากจะมีขี้ตาแล้วนะครับผมก็อาจจะมีขี้ตาเยอะมากผิดปกติครับเอ๊ะอันนี้เนี่ยสามารถที่จะบอกว่าเราเป็นโรคหรือว่ามีความผิดปกติอะไรได้บ้างหรือเปล่าซึ่งถ้าเกิดว่ามีขี้ตาเยอะมากเกินไปนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดว่าขี้ตาของเราเนี่ยมีสีอาจจะเป็นสีเขียวหรือว่าสีเหลืองนะครับผมแล้วก็เกิดอาการผิดปกติกับดวงตาของเราด้วยนะก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะแพ้แสงอย่างรุนแรงหรืออาจจะเกิดการติดเชื้อดวงตาที่ร้ายแรงก็เป็นไปได้นะครับซึ่งจะให้ดีก็ควรที่จะไปพบแพทย์นะครับที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องของดวงตาเพื่อให้ตรวจดูและทำการรักษาอย่างทันท่วงทีนั่นเองครับซึ่งโดยหลักๆแล้วนะครับในขี้ตาก็จะประกอบไปด้วยเมือกเหลวๆบางๆนะครับผมที่ผลิตจากเยื่อตาของเรานั่นเองและนอกจากนั้นก็ยังจะมีไมบัมนะครับซึ่งก็เป็นสารไขมันที่หลั่งออกมาจากต่อมไมโบเมียนที่ช่วยหล่อลื่นดวงตาของเรานะครับในตอนที่เราไม่ได้กระพริบตาเสร็จแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะถูกรวมและก็สะสมนะครับกลายเป็นขี้ตาของเรานั่นเองและทุกคนอาจจะสังเกตได้ว่าเวลาที่เราครับไปเจอเจอกับฝุ่นควันอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายในแต่ละวันมากเป็นพิเศษแล้วเนี่ยขี้ตาของเรา ก็จะมีเยอะมากเป็นพิเศษนะครับนั่นอาจจะเป็นเพราะว่าฝุ่นนะครับหรือว่าควันหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันเข้าไปนะครับผมที่บริเวณดวงตาของเรา มันจะไปถูกเมือกเหล่านี้แหละช่วยกันกำจัดแล้วก็รวบรวมเศษฝุ่นหรือว่าอะไรต่างๆให้อยู่ในขี้ตาแล้วก็จัดการนะครับให้มันไหลไปกองกันอยู่ที่บริเวณหัวตาของเรากันนั่นเองเพื่อเป็นการปกป้องดวงตาของเราตามกลไกตามธรรมชาตินั่นเองครับแต่นอกจากเรานะครับจะมีขี้ตาตามปกติตามธรรมชาติแล้วเนี่ยเราอาจจะมีขี้ตาได้จากอาการของเยื่อตาอักเสบนะครับซึ่งก็เป็นอาการที่พบบ่อยของตาอักเสบจากเยื่อบางๆที่คลุมส่วนขาวของตาขาวและก็ผิวด้านในของเปลือกตาซึ่งอาจจะเกิดได้จากทั้งเชื้อไวรัสที่มาโดนดวงตาเยื่อตาอักเสบจากแบคทีเรียสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้มีขี้ตาด้วยเหมือนกันแล้วก็เยื่อตาอักเสบจากภูมิแพ้ใครที่เป็นภูมิแพ้มักจะถูกกระตุ้นนะครับด้วยสิ่งรอบข้างรอบตัวที่เป็นสารก่อให้เกิดอาการภูมิแพ้ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นควันละอองเกสรดอกไม้ขนสัตว์อะไรต่างๆเหล่านี้เมื่อโดนนะครับสัมผัสกับร่างกายหรือเข้าไปในร่างกายหรือว่าสัมผัสกับดวงตาแล้วเนี่ยอ่าก็จะทำให้เกิดอาการระคายเคืองนะครับผมแล้วก็อาจจะมีขี้ตาขึ้นมาได้รวมไปถึงการติดเชื้อที่ตาอย่างอื่นนะครับก็สามารถที่จะทำให้เกิดขี้ตาขึ้นมาได้เช่นกันครับไม่ว่าจะเป็นกระจกตาอักเสบจากเชื้ออะแคนโทโมบาหรือว่าอักเสบจากเชื้อราหรือหลายคนก็อาจจะเป็นเริมที่ตาเนื่องจากการติดเชื้อไวรัสนะครับแล้วนอกจากการติดเชื้อเหล่านี้แล้วสาเหตุอะไรบ้างที่ทำให้เราเกิดขี้ตานั่นก็อาจจะเกิดการผิดปกติหลายอย่างหลายส่วนนะครับที่เป็นไปได้ไม่ว่าจะเป็นถุงน้ำตาอักเสบมีแผลที่กระจกตาการบาดเจ็บที่ตาการใส่คอนแทคเลนส์เป็นประจำเกิดอาการตาแห้งเป็นตากุ้งยิงนะครับภาวะต่อมไขมันที่เปลือกตาทำงานผิดปกติรวมถึงเปลือกตาอักเสบครับหลายคนก็วิตกกังวลครับว่ามีขี้ตาขึ้นมาแล้วจะต้องรักษากันหรือไม่ถ้าเกิดว่ามีขี้ตาจำนวนน้อยๆหรือว่าเป็นปกติอยู่ทุกวันก็ไม่จำเป็นจะต้องมีการรักษาแต่อย่างใดถือว่าเป็นความปกติตามธรรมชาตินะครับแต่เมื่อใดนะครับผมที่มีขี้ตามากจนเกินไปแล้วก็คุณเกิดเหตุผิดปกติกับดวงตาของคุณนะครับเกิดการบาดเจ็บติดเชื้อบวมนะครับหรือว่ามีขี้ตามากแฉะนะครับผมหรือว่าขี้ตามีสีที่เปลี่ยนไปแล้วแล้วก็คุณจะต้องรีบไปพบแพทย์เพื่อรับการตรวจวินิจฉัยโดยทันทีครับ และสิ่งที่ไม่ควรจะทำนะครับเมื่อเกิดขี้ตาก็คือนะครับไม่ควรแคะแกะเกาด้วยมือที่สกปรกนะครับไม่ควรที่จะขยี้ตาหรือว่าสัมผัสบริเวณรอบดวงตาบ่อยหรือมากจนเกินไปและถ้าเกิดว่าพบอาการผิดปกตินะครับเช่นแสบตาเคืองตาระคายเคืองตามีอาการตาแฉะนะครับผมแล้วก็ตาบวมตาแดงอะไรต่างๆรีบไปพบแพทย์จะเป็นการดีที่สุดครับถ้าเกิดคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยหรือกดแชร์เพื่อส่งต่อไปให้กับเพื่อนๆของคุณนะครับอยากจะให้ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็สามารถจะเข้ามา request กันได้ วันนี้ดีเจต่อตระกูลลาไปก่อนสวัสดีครับ